ขียนทีนี้กลับมาที่เรื่องเสียงสระเวลาสอนสระอะค่ะสิ่งสำคัญก็คือบอกสั้นกับยาวเหมือนจะให้น้องเอามือขึ้นมาทำตามเลยแล้วก็แบบสระอะอะ
อือฮึ
ส่วนมากอะครูเปรมจะไม่บอกว่าสระ
ออก ยาว
อะอะครูเปรมจะบอกว่าอะอะอาแบบเนี้ยว่า
เราจะไม่พูดคำว่าสละถูกไหมคะ
ถ้าโดยส่วนตัวครูเปรมไม่พูดเพราะว่าเขาไม่ได้เสียงสระแต่เขาคือเสียงอะอะครูเปรมอ่ะสอนเด็กอ่านเขียนให้อ่านคำได้โดยใช้พื้นฐานของการเรียนโฟนิกของภาษาอังกฤษอะค่ะเหมือนอยากให้เขาเห็นตัวเนี้ยแล้วรู้เลยว่ามันคือเสียงอะไร
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกอก็จะแบบกอกกอกกกอจจอจจอดอดึดึดึดอแบบเนี้ยค่ะตอเตตออันเนี้ยครูเปรมคิดว่ามันช่วยได้ให้เขาเห็นปุ๊บแล้วเขาเปล่งเสียงได้อย่างสระอะก็จะบอกว่าอะอาอะอา